เช้านี่ก็เจ้ามายามเขาก็ให้ก็ไปซื้อเพอมาให้กินอยากกินเพอ โอ้ย
กินได้หลายอยู่บ่กินเพอ
สามคำ สามคำ สอง ลูกชิ้นสองลูกแล้วก็แล้ว
ยำกินอีกนะมันจังเย็น ยำกินอีก
เช้าเลย ให้ดีให้เช้าให้มีไป น้ำบ่
มันเย็น
น้ำก็กินหลายก็บ่ได้กินพอคอแห้งพอแห้ง
กินหลายนะ
แน่นท้อง โอ้ยรำคาญ
เพราะว่าเห็น
หาเช้ากินค่ำแบบ
เพราะว่าเห็นกับเจ้ากินอยู่อันนั้นน่ะเช้า
จ้าถูกของเช้าไง
เขาก็กินแต่ข้าวเจ้าปรุงให้
แม่ใหญ่ยังบ่ทันได้เมื่อบ่
ลูกนี่แหละเบิ่งแล้วก็เบิ่งบ่ได้ดอกหมา
เออผู้เฒ่าได้ห่วงลูกเนาะ
แก
หูก็บ่ได้ยินนะยา บ่ได้ยินหูค่ะ แกเอากินนี่ก็อาบน้ำให้ในนี่แล้วก็แก
อาบอยู่
นี่มือจนโคตร
จับ
หน่อยมือโคตรแล้วก็เช้ามาแวบ
เออได้ตู้ก็ย้ายไปพุ่นแล้วมันก็กว้างแล้วเนาะ
กว้างไป ตู้น้องเช้าเพิ่นเอามาป้าเนี่ยเพิ่นเรือรถเพิ่นเพิ่นเอาเมื่อบ่ได้เพิ่นป้า
เพิ่นบ่ได้เอาเมื่อเราเพิ่นปะให้เลย
ป้าเมียให้เพิ่นนี่แหละ ให้เพิ่นใช้
ถามตู้ซีดอยู่ว่ามื้อได้ว่างมื้อได้ว่างไปเยี่ยมมันเนาะ
ฝนตกเนาะสองสามมื้อก่อน
ฝนก็ฝนให้เรียนลอย
เออ
จับถอกน้ำในคู่
ฝนตกมาหาบ่ได้
ให้ส่วนให้เช้าเนี่ยเอ้ย
ก็พอดีโยมอยู่ต่างประเทศทั้ง โยมของแม่ชูใจโยมธงโยมพันธุ์ เพิ่นก็ ส่งปัจจัยมาบางส่วน
โดย
แล้วก็ซื้อย่านว่าอาหารเบิด
ใหญ่แม่
ไปในรถในหลังมันไปบ่ได้มัน
กันที่ให้ตู้ซิดไปย่อเอาเข่าออกไปซีกับมันไหวมัน มองผักกันนะมันปัจจัย
โดย นี่พระอาจารย์
เออเอามอบเลยตู้ซิดตู้ซิดมอบเลย
เด้อ อันนี้ปัจจัยเพิ่นเอาให้เด้อเพิ่นมอบให้เด้อพระอาจารย์มอบให้
อ้าวสาธุ อยู่ดีมีแห้งเด้อ สวงเศร้า พยายามยำเด้อนั่นย
ทุกข์ยากบ่ชีแล
ำมันสิอันนั้นหรอกมันสิเย็น
หาเช้ากินค่ำไม่ได้
บ่แม่นหาเช้ากินค่ำแล้วฮะ
หาเช้ากินแลง
แม่นแม่นย่า
หายามนี้กินยามนี้
หาตอนเช้ากินตอนเช้าหา
ตอนเช้ากินตอน
หาได้จังได้กิน
คือกันแลอยู่คุณก็หาเช้ากินค่ำอยู่คนเดียวใครแน่ อันนี้ประชามที่
บ่แม่นน่ะมาคาสมมุติว่าเฮาถูกเฮายากก็ถ้าบ่เจ็บบ่เป็น
แม่น
อยู่ไปได้ก็อยู่
น้อยก็เจ็บคือกัน
อายก็บ่ได้ไปเวียกชามมือชี้มือเผาหาก็ไปมื้อนี้
ป้าน้อยเป็น
มีเงินซื้อกินอะไร
ป้าน้อยเป็น
ไปเวียก
อ้ายก็ไปซื้อได้ค่ะ มือเจ็บก็ไป
นั่นก็โชว์คือการผู้นั้นเป็นก่อน
คุณอาโจยังย่างได้
โอ้ยเนาะคือมันชวนกันเป็นเบิดแถบบัดนี่
เป็นหมดเฮือน
เป็นคือกันนี่บ่
เป็นคือกัน
ຜູ້ເວົ້າຫັ້ນກໍເປັນຄືກັນເອື້ອຍ.
ສັກຢາໃສ່ສະໂລມແລ້ວເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ໃສ່ມາ. ໝໍເພິ່ນໄປເບິ່ງຫຼາຍບ່ອນ ເພິ່ນກໍວ່າບໍ່ໃຫ້ໄປ ໂຮງໝໍໄປກໍເຈົ້າບໍ່ມີເງິນກໍຄືເກົ່າ. ກໍສັກຢາແລ້ວກໍໄປທາງໃໝ່ແລ້ວເພິ່ນວ່າ.
ເພິ່ນວ່າໃຫ້ສັກຢາ ໃຫ້ໃສ່ສະໂລມເອົາ ແລ້ວກໍໄດ້ສັກ
ຢາ ໄປເປົ່າມື້ດຽວ ສອງມື້ ເຂົາເຈົ້າເອົາລົດ ເພິ່ນຜູ້ພາມາຫັ້ນແຫຼະ ພາໄປ ເຂົາກໍຍາກວຽກ.
ມາແຕ່ຫັ້ນ
ບໍ່ມີເງິນ ບັດເງິນເຂົາໃຫ້ໄປໃສ່ນ້ຳມັນໃຫ້ນ້ອງໃຫ້ນຸ່ງໄປ ແລ້ວບັດເບິດເລີຍເດ້ ກໍບໍ່ໄດ້ໄປບາດນີ້.
ມີແຕ່ພະຍາຍາມຍຳຕົວນັ້ນໃຫ້ມັນໄດ້ເຈັດຍອດ.
ໂດຍ
ຍຳ
ຍຳອີກບໍ່?
ເຈັດຍອດ.
ມັນຈັ່ງຕົວເລົາບໍ່ອາຈານ?
ມັນເຢັນ ມັນເຢັນແລ້ວ
ເຢັນທາງໃນເນາະ.
ມັນເຢັນແລ້ວມັນຊິເຮັດໃຫ້ອາການມັນຫາຍຂຶ້ນ.
ໂດຍ.
ປານນັ້ນກໍ ໂອ້ຍ ຄັນປູກມັນກໍຊິບໍ່ທັນເນາະ.
ທັນກໍຊິປູກຢູ່ຈັກຍອດ.
ຄືມາແຕ່ເມກາພຸ້ນໄດ໋ ມັນຫາກອອກບໍ່ຫຼາຍ.
ສາທຸ ຊ່ວງໃຫ້ເຊົາເນາະ ກິນກໍໃຫ້ດີ ໃຫ້ແວບລົງ ອະທິຖານ
ມັນຊິເຢັນ
ໃຫ້ດີໃຫ້ເຊົາໃນທ້ອງໃນໄສ້ໃນແຂ້ງ.
ບໍ່ມີໃນແຖວບ້ານເຮົາ.
ເພິ່ນຍາກ ໃຄເພິ່ນມີໄຮ່ມີນາ ເພິ່ນມີ
ກິນມື້ເຊົ້າ
ບໍ່ມີຫຍັງ ທຸກ
ພໍ່ເຖົ້າອັນນີ້ຄືບໍ່ເຫັນ ໂອ້ຍ ລາວ
ຜົວຕາຍແລ້ວ ແຮ່ງທຸກ ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າ.
ລາວມາປ້ອນ ກິນເຂົ້າ ເຂົາກິນເຂົ້າກໍເຈົ້າເອົາໃຫ້ໄດ້ລູກເອີຍ. ຜູ້ນັ້ນຕັກໃຫ້ ຜູ້ນີ້ຕັກໃຫ້.
ຄູ່ມື້ນີ້ນະບໍ່?
ມື້ນີ້ຕອນແລງຍັງບໍ່ມີນີ້.
ຍັງບໍ່ມີເຂົ້າກິນມື້ນີ້.
ຍັງ ມື້ເຊົ້ານີ້ຂໍເຂົ້າ ເພິ່ນໄປຂໍເຂົ້າ ເພິ່ນໄປໄດ້ ເພິ່ນຢູ່ອັນໂຮງໝໍ ເພິ່ນກໍໄດ້ ເພິ່ນໄປເອົາ ເຂົາກໍຕັກໃຫ້ເທື່ອລະຖ້ວຍສອງຖ້ວຍ ພໍໄດ້ຫຸງ. ຢູ່ຫຼາຍຄົນນີ້ເດ້ ເຂົ້າໝູ່ໃຫ້ 4 ໂລ 5 ໂລ ກິນແຕ່ມື້ດຽວຫັ້ນແຫຼະ ມັນຫຼາຍຄົນຍາມ.
ມື້ລະຈັກໂລກິນ?
ມື້ເຊົ້າສອງ ມື້ແລງສອງ ເດັກນ້ອຍກໍສອງ ຜູ້ໃຫຍ່ກໍເບິ່ງສີ່ຄົນ ຫ້າຄົນແຫຼະ ມາໂຮມກັນ.
ສອບໜຶ່ງຊິກຸ້ມຈັກມື້ ຈັກຮອດບໍ່ເດືອນໜຶ່ງ?
ສອບ
ໄດ້ຢູ່ເດືອນ
ສອບໜຶ່ງຈັກກິໂລ?
50 ໂລ ພະອາຈານ.
50 ໂລບໍ່ກຸ້ມເດືອນ ມື້ລະ 4 ໂລ.
ມື້ລະ 4 ໂລ.
ແຕ່ເຈົ້າວ່າກຸ້ມບໍ່ເດືອນໜຶ່ງ? ກຸ້ມບໍ່? ພະອາຈານວ່າບໍ່ກຸ້ມ.
ບໍ່ກຸ້ມ.
ມື້ລະ 4 ໂລບໍ່ກິນ?
ຜູ້ດຽວນີ້ຍັງເປົາໜຶ່ງໄດ້ແຕ່ເດືອນປາຍ ຂະນ້ອຍຜູ້ດຽວກໍບໍ່ແມ່ນຊິນັ້ນແລ້ວ ໄປວັດໄປວາເດ້.
ໂດຍ.
ໄປວັດໄປວາກໍມີແຕ່ແມ່ຜູ້ດຽວກໍໄດ້ 2 ເດືອນ.
ຕອນເຊົ້າສອງ ຕອນແລງສອງ ບໍ່ກຸ້ມ.
ໂດຍ.
ບໍ່ຮອດເດືອນ ເຊົ້າສອງ ແລງສອງ 2 ໂລ.
ຄູ່ມື້ນີ້ນະ ເຂົ້າກໍສອບໜຶ່ງສອບລະພັນເດ້ພະອາຈານ ສອບລະ 1000 ບາດ ສອບໜຶ່ງນະ ສອບລະ 1000 ບາດ.
ບໍ່ເຄີຍຊື້ເປັນສອບ ຊື້ເທື່ອໄດ້ 2 ໂລ ຊື້ 2 ໂລ ໄດ້ 3 ໂລ ຊື້ 3 ໂລ.
ບັດນີ້ໂລລະຈັກພັນບັດນີ້?
ຊື້ຊົ່ວໂມງ
ໂລລະ อยู่โฮงสีเขาน้อยขายนั่น อันนี้ซื้อในโฮงสีเลยได้ อันนี้นี่ โลละ 15 บัดนี้บัดซื้อนำพ่อแม่ค้าพ่อค้าเขาเอามาขายต่ออีกบัดนี้
18 19
ประมาณนั้น
20
โลละ 20
20 ພຸ້ນแหละ
ไปซื้อวานนี่ 2 โล แต่เช้าไปกินมื้อเช้านี่
แม่ก็ย้อนทุกข์แล้ว แม่จะป่วงไปรับจ้างเอาลูกเขา
เอ้ย
พอได้เงิน มันเป็นนี่ก็ฝากให้สองเทื่อสามเทื่อ
เราไปอยู่นำลูกเขยก็บ่แม่นว่าไปรับจ้างดอก ไปซอยกัน
เขาไปเฮ็ดเวียก
และเอาหลาน
ว่าไปรับจ้าง ไปอยู่นำลูก
ไปเอาหลานเนาะ ไปเบิ่งหลาน
หลานเอาเฮือน
โดย
แห้งแล้วก็โทรเอา คนเราก็โทรเอาให้เพิ่น
เฮาบ่ได้มาก็เฮาฝากเงิน
แต่ก็บาปผู้เป็นเอื้อยก็จนจ้อยเนาะ
จ้อยกัน ได้แต่จ้อยนั่นแหละ บ่มี
ว่าจนจ้อยว่ะ
จ้อย
เบิ่งคนเจ็บคนโซ่นี่เมื่อยเด้
หัวเข่านี่ก็ไข้แล้วก็เมือ เมือฮะก็มาวานนี่ได้หัวเข่า โดย มาต่อ
มันสิเย็น
ให้เพิ่นเมือพักผ่อนสามคืน
พยายามยำ
เมือนอนสามคืนพักผ่อน
แต่ก็ผู้เดียวแม่นี่แหละ
หัวก็มัน
มันสิเย็น จะพยายามยำ
โอ้ย ลำบาก โอ้ มา โอ้ย เราสิไปโรงหมอก็ไปจ้า ถูกนำใกล้ๆ นำคู่ลังเฮือนเขาเอาให้ บ่จักเงินบ่จักข้าว พอได้กินแต่ละมื้อหั้นนะย่า เขาบ่ให้ก็บ่ได้กินดอก นั่งเฝ้า
แสดงว่าตอนเป็นหนุ่มเป็นบ่าวกะ
ไปหาเฮ็ด
อันนั้นคนใกล้คือสิบ่ได้เคยผิดเถียงนำคนใกล้เคียงเนาะ เพิ่นจะอีตนสงสาร อันนี้คน คือสิคนจบเจือพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เว้าค่าจ้าง ให้เอง
คำว่าคนบ่ดีแน่นี่ ข้างเฮือนนี่บ่ได้มีไดคนเว้านำ
หลังเฮือนใดก็ เงินเข้า เงินเข้า เงินหาให้ไปซื้อของกิน มาให้กิน
โดย พออยู่ได้นำข้างเฮือนคู่มื้อนี้
นำเพิ่นเขาให้เบิดแหละ
เพราะว่ามันน่าจะเอาเข้า
วานคืนวาน
มันบ่สะดวก
โดยขะน้อย
ลูกศิษย์ก็สิเข้าไปแบกบ่ได้
ทางอันนั้นบ่ บ่อนเหล้าพระอาจารย์น่ะบ่ อ๋อ
มันเป็นของ
บ่ได้แล้ว รถกระบะเขาบ่ได้แล้ว บ่แม่นรถไถ
ขนาดรถไถก็ยังคาเลย
โดย
มันเป็นข้าวเปลือก
ต้องเอาไปสีอีกเนาะอาจารย์
เมื่อวานนี่ก็เจ้าไปเอาหกกระสอบ เจ็ดกระสอบ
กินข้าวอันเอื้อยจ้อยหั้นเอาให้ สะต้อยเฮาเอาให้ หากะเบิด มื้อเช้านี้ข้าวเจ้ากะ ข้าวเหนียวกะเบิด ข้าวเหนียวกะเบิด อันไทบ้าน อันน่ะ ลูกหลานแต่บ้านตุ่มผัวมาให้ก็กินสองมื้อเลยเด้ กะเบิด กินข้าว